คืนนั้นเป็นอีกคืนที่ผมต้องอยู่เฝ้าไซต์งานก่อสร้างที่เชียงใหม่ เมืองแห่งวัฒนธรรมล้านนาอันงดงาม แต่ณตรงที่เรายืนอยู่กลางใจเมืองแห่งนี้ กลับมีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ใช่ความงดงาม แต่เป็นความมืดมิดและหนักอึ้งแผ่ซ่านปกคลุมไปทั่วบริเวณ อากาศยามวิกาลควรจะสงบเงียบและเยือกเย็นตามปกติวิสัยของเชียงใหม่ ทว่าความเงียบที่แผ่คลุมไซต์งานของเรา กลับเป็นความเงียบที่วังเวงจนน่าประหลาด เสียงจิ้งหรีดที่เคยได้ยินจนชินหูในยามค่ำคืน ก็เงียบหายไป ราวกับว่าแม้แต่สิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆเหล่านั้น ก็ยังรับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติณที่แห่งนี้ ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัดใบไม้ไหว มีเพียงความกดดันที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ด้วยทุกอนูของร่างกาย ผมพยายามเพ่งสายตามองไปยังจุดที่เครื่องจักรกลหนักจอดนิ่งสนิท ภายใต้แสงจันทร์สลัวสลัวเงาของรถแบ็คโฮที่กำลังก้มหน้าอยู่ ราวกับกำลังกราบไหว้บางสิ่งบางอย่าง ทำให้ภาพตรงหน้าดูบิดเบี้ยวและน่าขนลุกกว่าที่เคย ผมทำงานเป็นวิศวกรควบคุมงานก่อสร้างมาหลายปี โครงการนี้ถือเป็นโครงการใหญ่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ ที่ดินผืนนี้มีมูลค่ามหาศาล กำลังจะถูกเนรมิตให้กลายเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ และคอนโดมิเนียมหรูหราทันสมัยที่สุดในภาคเหนือ แต่ตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบย่างเข้ามาในพื้นที่ ผมก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่างที่อธิบายไม่ได้อยู่เสมอ ไม่ใช่แค่เรื่องดินฟ้าอากาศ หรือความยากของงานโครงสร้าง แต่เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้น เหมือนมีสายตาหลายร้อยคู่กำลังจับจ้องมองมาจากความมืดมิดที่ไม่อาจหยั่งถึงได้ ผมชื่อนบ เพิ่งย้ายจากกรุงเทพมาประจำที่นี่ได้ไม่นาน ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างผลงานชิ้นโบแดงให้เป็นที่ประจักษ์ โปรเจกต์นี้จึงเป็นเหมือนบันไดสำคัญในชีวิตการงานของผม แม้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ จะมีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันก็ตาม ที่ดินผืนนี้เดิมทีเป็นที่รกร้างว่างเปล่ามานานหลายสิบปี ไม่มีใครกล้าเข้ามาจับจองหรือพัฒนา ด้วยเหตุผลที่ชาวบ้านในละแวกนี้ต่างเรียกมันว่า ป่าช้าหลวง เป็นสุสานเก่าแก่ที่ฝังร่างบรรพบุรุษของชาวเชียงใหม่มาตั้งแต่สมัยโบราณ มีทั้งหลุมศพที่เก่าแก่จนแทบจะกลืนหายไปกับผืนดิน และต้นไม้ใหญ่หลายร้อยปีที่ยืนต้นตระหง่านอยู่รอบบริเวณ เมื่อบริษัทของเราเข้ามาซื้อที่ดินผืนนี้ ก็ต้องมีการปรับพื้นที่ ขุดเจาะและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเก่าแก่ ผมจำได้ว่าในวันแรก ๆ ที่เริ่มงาน การขุดพบกระดูกมนุษย์และโกศกระดูกเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำ จนกลายเป็นภาพชินตาของคนงานหลายคน แต่สำหรับผมแล้ว ทุกครั้งที่เห็นโครงกระดูกเหล่านั้น ผมจะรู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่าง ราวกับว่ามีลมหายใจของความตายโชยออกมาจากหลุมดินนั้นโดยตรง ลุงคำยามประจำไซต์งานที่นี่เป็นคนเชียงใหม่เก่าแก่ ผิวหนังเหี่ยย่นตามกาลเวลา ดวงตาของแกมักจะมองตรงเข้าไปในส่วนลึกของสิ่งต่างๆ อยู่เสมอ แกไม่ค่อยพูด แต่ทุกครั้งที่แกเอ่ยปาก มักจะเป็นคำเตือนที่แฝงไปด้วยความหมายลึกซึ้ง ที่นี่บ่ใจ้ที่ว่างเปล่านะหนุ่ม ลุงคำเคยเอ่ยขึ้นมาขณะที่เรายืนมองรถแบ็คโฮกำลังขุดลึกลงไปในพื้นดิน มีคนนอนหลับอยู่ใต้ดินเป็นร้อยเป็นพันวิญญาณ เปิ้นอยู่มาเมินแล้วบ่มีภัยรบกวน เปิ้นก็สงบดี แต่ถ้าเฮาไปปลุกเปิ้นขึ้นมา กินข้าวบ่แซบ นอนบ่หลับ ผีเฮือนก็ผี ผีป่าก็ผี แต่ผีป่าช้านี่น่ากลัวนักหนา ผมได้แต่ยิ้มแยะๆต่อไปในตอนนั้น คิดในใจว่านี่เป็นเพียงความเชื่อของคนท้องถิ่นที่เก่าแก่เท่านั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวที่เกิดขึ้นบนไซต์งานแห่งนี้ก็เริ่มทำให้ผมอดคิดถึงคำพูดของลุงคำไม่ได้ เริ่มแรกก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อย ไฟฟ้าดับบ่อยครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่ระบบไฟฟ้าก็เพิ่งตรวจสอบไป กล้องวงจรปิดบางตัวก็ดับไปเอง แล้วกลับมาทำงานได้อีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้น ภาพที่บันทึกได้ก็มักจะมีแต่สัญญาณรบกวน หรือบางครั้งก็เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่ไม่สามารถระบุได้ว่าคืออะไร เครื่องมือช่างที่วางไว้อย่างเป็นระเบียบ จะถูกพบว่าถูกย้ายที่ไปอยู่ที่อื่น บางครั้งก็หายไปเลยเป็นวันๆ แล้วมาโผล่ที่เดิมราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น คนงานหลายคนเริ่มบ่นว่าฝันร้าย ฝันเห็นคนแก่บ้าง เด็กบ้าง มายืนจ้องมองด้วยสายตาที่ว่างเปล่า บางคนถึงกับลาออกไปโดยไม่บอกกล่าว อ้างว่ารู้สึกไม่สบายตัว ไม่สบายใจที่ต้องทำงานที่นี่ ผมพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่ยิ่งหายิ่งรู้สึกว่ามันไร้แก่นสาร และไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ทั้งหมดได้เลย ยิ่งมีการขุดลึกลงไปในพื้นที่มากเท่าไหร่ ความรุนแรงของเรื่องราวแปลกๆก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ผมเคยได้ยินเสียงเหมือนมีเด็กๆวิ่งเล่นและหัวเราะกันอยู่บนชั้นที่ยังไม่ก่อผนัง แม้ว่าเวลานั้นจะเป็นเวลาตีสองและไม่มีคนงานคนไหนอยู่ในบริเวณนั้นเลยแม้แต่คนเดียว ผมเดินขึ้นไปสำรวจพร้อมไฟฉาย เปิดส่องไปทั่วทุกซอกทุกมุม แต่ก็ไม่พบสิ่งมีชีวิตใดๆ
เลยนอกจากความว่างเปล่า และความเย็นเยือกที่กัดกินเข้าสู่กระดูก ผมพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นเสียงลม หรืออาจจะเป็นหูแว่วไปเอง แต่ความรู้สึกหนาวเหน็บที่เกาะกลุ่มอยู่ในใจนั้นเป็นของจริง เหตุการณ์ที่ทำให้ผมเริ่มไม่สบายใจอย่างจริงจัง เกิดขึ้นเมื่อคนงานคนหนึ่งชื่อบุญ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปากกล้าและไม่เชื่อเรื่องผีสาง ได้ไปรื้อถอนศาลพระภูมิเก่าแก่ ที่ลุงคำเคยเตือนนักเตือนหนาว่าอย่าไปยุ่งกับมัน บุญทำด้วยความไม่ใส่ใจ หัวเราะเยาะเย้ย และใช้เท้าเขี่ยทำลายศาลนั้น ผมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจากระยะไกล รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ห้าม เพราะบุญเป็นคนขยัน และผมก็ไม่ต้องการให้เขาคิดว่าผมเองก็งมงายด้วย หลังจากนั้นไม่กี่วัน บุญก็ประสบอุบัติเหตุตกจากนั่งร้านสูงสามชั้น กระดูกแขนและขาหักหลายท่อน ร่างกายของเขานอนนิ่งอยู่บนพื้น พร้อมเลือดที่ไหลนองออกมา ราวกับเป็นของเหลวที่ถูกเททิ้ง ผมวิ่งเข้าไปดูเหตุการณ์นั้นด้วยความตกใจ คนงานคนอื่นๆ ก็วิ่งกรูเข้ามาดูด้วยสีหน้าหวาดกลัว ไม่มีใครเห็นว่าบุญตกได้อย่างไร ทุกคนเพียงได้ยินเสียงกรีดร้อง และเสียงของร่างกายที่ร่วงหล่นกระแทกพื้นเท่านั้น บุญรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่เมื่อฟื้นขึ้นมา เขาก็เอาแต่เพ้อเจ้อถึงใบหน้าของหญิงชราคนหนึ่งที่ปรากฏขึ้นบนนั่งร้านก่อนที่เขาจะตกลงมา ผมได้ยินเขาพึมพำถึงดวงตาที่แดงก่ำและรอยยิ้มอันชั่วร้ายที่ส่งมาให้ เปิ้ลดันผมตกครับ ผมเห็นเปิ้ล เห็นเปิ้ลจริง ๆ บุญพูดด้วยน้ำเสียงหวาดกลัวจนตัวสั่น ไม่นานหลังจากนั้น บุญก็ลาออกไปโดยไม่กลับมาเหยียบไซต์งานอีกเลย เรื่องราวของบุญทำให้ข่าวลือเรื่องอาถรรพ์ป่าช้าหลวงแพร่สะพัดไปทั่ว คนงานเริ่มปฏิเสธที่จะทำงานในเวลากลางคืน หลายคนอ้างว่าได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าไปมาบนชั้นที่ยังไม่มีพื้นคอนกรีต บางก็เห็นเงาสูงทะมึนยืนอยู่ตามมุมตึกที่มืดมิด ผมเองก็เริ่มเห็นอะไรแปลกๆด้วยตัวเองบ่อยขึ้น บางครั้งขณะที่กำลังเดินตรวจงานคนเดียว ผมจะรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆรดต้นคอ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง ผมเคยเดินผ่านกองวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่ และเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงมุมมืดของกองวัสดุนั้น แต่เมื่อผมหันกลับไปมองอีกครั้ง เงาก็หายไป ราวกับว่ามันไม่เคยอยู่ที่นั่น ผมเริ่มนอนไม่หลับ ผมเปิดไฟนอนทุกคืน และทุกครั้งที่หลับตา ผมมักจะเห็นภาพหลุมศพเก่าๆ หรือโครงกระดูกมนุษย์ลอยเข้ามาในห้วงคิดผม ผมพยายามหาทางออก พยายามหาพระเครื่องมาแขวน หรือพยายามทำบุญบริจาคให้วัดใกล้เคียงตามคำแนะนำของลุงคำ แต่ความรู้สึกหนักอึ้งและไม่สบายใจก็ไม่เคยจางหายไปเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง ในช่วงเวลาที่งานกำลังเร่ง ผมตัดสินใจที่จะผลักดันให้คนงานทำงานกะกลางคืนมากขึ้น เพื่อให้ทันกำหนดส่งมอบงาน ผมทราบดีว่าคนงานหลายคนไม่พอใจ แต่ก็ไม่มีทางเลือก ผมสั่งให้รถแบ็คโฮขนาดใหญ่เร่งขุดดินในส่วนที่ลึกที่สุดของพื้นที่ เพื่อวางรากฐานเสาเข็มของอาคารหลัก ลุงคำเดินเข้ามาหาผมในเย็นวันนั้น ด้วยใบหน้าเคร่งขรึมกว่าปกติ แกบอกกับผมว่า ถ้าเฮาขุดลึกลงไปมากกว่านี้ เปิ้นจะโกรธหนักเน้อหนุ่ม ที่ตรงนั้นเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณสำคัญ เปิ้นอยู่มานับร้อยปี บ่มีไผกล้ารบกวน ผมฟังลุงคำด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ แต่ด้วยแรงกดดันจากบริษัท ผมจึงต้องปฏิเสธคำเตือนของแกไปในที่สุด ผมบอกกับลุงคำว่าผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ และเราจำเป็นต้องทำงานให้เสร็จตามกำหนด ลุงคำไม่พูดอะไรอีก แกเพียงแต่ส่ายหน้าอย่างช้าๆ แล้วเดินจากไปในความมืดมิด พร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและผิดหวัง คืนนั้นเองที่ทุกอย่างมาถึงจุดสูงสุด ผมต้องอยู่คุมงานอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าการขุดเจาะเสาเข็มจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ผมนั่งอยู่ในห้องทำงานชั่วคราวที่ทำจากตู้คอนเทนเนอร์ เสียงเครื่องยนต์ของรถแบ็คโฮที่กำลังขุดเจาะดังกระหึ่มเป็นจังหวะ น่าแปลกที่ในคืนนั้น คนงานทุกคนดูเหมือนจะทำงานกันอย่างเงียบเชียบ ไม่มีเสียงพูดคุยเฮฮาเหมือนเคย มีเพียงความมุ่งมั่นที่น่ากลัวแผ่ซ่านอยู่รอบๆ ประมาณตีหนึ่ง เสียงเครื่องยนต์ของรถแบ็คโฮก็ดับลงกระทันหัน เสียงเงียบสงัดเข้าปกคลุมไปทั่วบริเวณ ผมรู้สึกใจหายวาบ และความเย็นเยือกก็แล่นไปทั่วทั้งร่าง ผมพยายามโทรศัพท์หาหัวหน้าคนงาน แต่สัญญาณโทรศัพท์กลับหายไป ผมเปิดประตูห้องทำงานออก และมองออกไปนอกหน้าต่าง ผมเห็นหัวหน้าคนงานและคนงานคนอื่นๆยืนนิ่งอยู่รอบรถแบ็คโฮที่จอดนิ่งๆ ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีใครขยับ ทุกคนยืนจ้องมองไปยังหลุมที่เพิ่งขุดลึกลงไปจนเห็นผืนดินสีดำสนิท ผมรู้สึกถึงความผิดปกติอย่างรุนแรง และความกลัวก็เข้าครอบงำจิตใจ ผมตัดสินใจเดินออกไปดูด้วยตัวเอง ผมค่อยๆก้าวเดินออกจากตู้คอนเทนเนอร์ ทุกย่างก้าวรู้สึกหนักอึ้ง ราวกับมีแรงดึงดูดบางอย่างฉุดรั้งผมไว้ ผมพยายามหายใจเข้าลึกๆ เพื่อระงับความประหม่าแต่ลมหายใจกลับติดขัด ผมเดินไปจนถึงจุดที่คนงานยืนอยู่
ผมสังเกตเห็นว่าดวงตาของทุกคนเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว และทุกคนต่างจ้องมองไปยังจุดเดียวกัน สายตาของผมกวาดตามองไปยังหลุมที่ลึกนั้น สิ่งที่ผมเห็นทำให้เลือดในกายของผมแข็งเป็นน้ำแข็ง ภายในหลุมดินสีดำสนิท มีเงาร่างตะคุ่มๆจำนวนมากปรากฏขึ้นมา พวกมันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูป บางร่างมีแขนขาที่ยาวผิดปกติ บางร่างก็ดูเหมือนเด็กตัวเล็กๆ แต่กลับมีดวงตาที่แดงก่ำและว่างเปล่า ทุกร่างลอยขึ้นมาจากก้นหลุมอย่างช้าๆ ราวกับควันจางๆ แล้วค่อยๆก่อตัวเป็นรูปร่างที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แสงจันทร์สลัวๆที่สาดส่องลงมาทำให้เห็นใบหน้าของบางร่างได้ชัดเจน ใบหน้าเหล่านั้นเหี่ยวย่นและซีดเสียว ดวงตาจ้องมองมาที่เราทุกคนด้วยความโกรธแค้นและความเจ็บปวด ผมได้ยินเสียงพึมพำอื้ออึงที่จับใจความไม่ได้ เสียงนั้นเป็นเหมือนเสียงครวญครางของคนจำนวนมากที่ถูกทรมาน แต่แล้วเสียงพึมพำเหล่านั้นก็ค่อยๆก่อตัวเป็นคำพูดที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นภาษาโบราณที่ผมไม่เข้าใจ แต่สัมผัสได้ถึงความอาฆาตมาตรายที่แฝงอยู่ในทุกพยางค์ เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวของผม ราวกับคำสาปแช่ง ผมมองไปยังคนงานคนอื่นๆ ทุกคนยืนนิ่งราวกับถูกสาป ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาแห่งความหวาดกลัว บางคนถึงกับอ้าปากค้าง แต่ไม่มีเสียงใดๆเล็ดรอดออกมา ผมพยายามที่จะขยับตัวหนีจากภาพตรงหน้า แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ความรู้สึกเย็นยะเยือกที่เคยสัมผัสมาตลอดเวลานั้น ได้แปรเปลี่ยนเป็นความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้าสู่กระดูก ทำให้ผมรู้สึกชาไปทั้งร่าง เงาร่างเหล่านั้นลอยขึ้นมาสูงเหนือพื้นดิน พวกมันเริ่มเคลื่อนที่ช้าๆ เข้ามาใกล้พวกเรามากขึ้นเรื่อยๆ ผมเห็นบางร่างมีรูปร่างเหมือนนักรบโบราณ พร้อมอาวุธที่ผูกกร่อน บางร่างก็เป็นหญิงชราที่มีเรือนผมยาวสยาย บางร่างก็เป็นเด็กตัวเล็กๆ ที่กำลังร้องไห้อย่างเงียบงัน แต่ทุกดวงตา ทุกใบหน้า ต่างก็แสดงออกถึงความโกรธแค้นที่ไม่อาจยอมรับการถูกรบกวนได้ ผมได้ยินเสียงลมหายใจของผมเองที่ติดขัดอย่างรุนแรง เสียงหัวใจเต้นรัวระทึกจนแทบจะทะลุออกมาจากอก ในขณะนั้นเอง ผมหันไปมองหัวหน้าคนงานที่ยืนอยู่ข้างๆผม เห็นหยาดน้ำตาไหลอาบแก้มของเขา เขากำลังสั่นสะท้านอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ ทันใดนั้น เงาร่างเด็กตัวเล็กๆร่างหนึ่งก็ลอยเข้ามาใกล้พวกเรามากที่สุด มันมีดวงตาที่แดงก่ำและว่างเปล่า ใบหน้าของมันบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้น มันยื่นมือที่ผอมซีดและยาวเหยียดออกมาชี้ตรงมาที่พวกเราทุกคน แล้วเสียงกรีดร้องอันโหยหวนก็ดังขึ้นมา ไม่ใช่เสียงกรีดร้องจากเด็ก แต่เป็นเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความทรมานและความอาฆาตแค้นที่ดังสะท้านไปทั่วทั้งสายงาน เสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในโสตประสาททำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งหัว ผมหลับตาลงอย่างรวดเร็ว พยายามสวดมนต์ในใจทุกบทที่เคยเรียนมา ความหวาดกลัวเข้าครอบงำจิตใจจนไม่เหลือพื้นที่ให้คิดอื่นใด ความรู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบกำลังบีบคั้นหัวใจของผมทำให้ผมหายใจไม่ออก ผมยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ แต่เมื่อผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง เงาร่างเหล่านั้นก็หายไปแล้ว ไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่ นอกจากความเงียบงันที่น่ากลัวกว่าเดิม และความมืดมิดที่ดูเหมือนจะลึกกว่าที่เคย คนงานทุกคนยังคงยืนนิ่งอยู่ในท่าเดิม ไม่มีใครกล้าขยับหรือพูดอะไร มีเพียงใบหน้าซีดเผือกและดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครกล้าทำงานในไซต์งานนั้นอีกเลย โครงการก่อสร้างถูกระงับลงโดยไม่มีกำหนด คนงานทยอยลาออกไปจนหมด บริษัทพยายามหาคนใหม่มาแทน แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาทำงานอีกเลย ข่าวลือเรื่องป่าช้าหลวงอาถรรพ์แพร่สะพัดไปทั่วเชียงใหม่ ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งกับที่ดินผืนนั้นอีกแล้ว ผมเองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ผมลาออกจากบริษัทนั้น ไม่กลับไปทำงานที่ไซต์งานอีกเลย ความทรงจำในคืนนั้นยังคงหลอกหลอนผมอยู่เสมอ ใบหน้าของดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงปรากฏขึ้นมาในความฝันของผมทุกคืน ผมกลายเป็นคนหวาดระแวง ไม่กล้าเดินในที่มืด หรืออยู่คนเดียวนานๆ ลุงคำยังคงอยู่ที่นี่ ยามเฝ้าไซต์งานที่ถูกทิ้งร้างนั้นต่อไป ผมเคยกลับไปหาแกครั้งหนึ่ง ลุงคำมองมาที่ผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ แกเพียงแต่เอ่ยขึ้นมาว่า เปิ้ลบ่อยากคือไผไปรบกวนเปิ้ล แค่นี้แหละ ที่ดินผืนนั้นยังคงถูกทิ้งร้างอยู่กลางเมืองเชียงใหม่ มีรั้วลวดหนามล้อมรอบ และมีป้ายเขียนว่าห้ามเข้า ต้นไม้ใหญ่ยังคงยืนต้นอยู่ตามเดิม แต่ตอนนี้พวกมันดูเหมือนจะมีชีวิตชีวามากขึ้น ใบไม้พัดไหวอย่างอ่อนโยน ราวกับกำลังขับกล่อมบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ใต้ผืนดิน ผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีใครกล้าเข้ามาพัฒนาที่ดินผืนนั้นอีกหรือไม่ แต่สำหรับผมแล้ว ผมได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตว่า บางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ไม่ควรถูกลบหลู่ ไม่ควรรบกวน และไม่ควรถูกแตะต้อง
ไม่ว่าโลกจะพัฒนาไปไกลแค่ไหน ความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างก็ยังคงมีอยู่ และรอคอยการให้ความเคารพจากพวกเราทุกคนไปตลอดกาล